สวัสดีนะท่านผู้ชม ยินดีท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลครับผม วันนี้มาดูเจ้าฮีโน่ 3M Turbo นะ เอ๊ะทำไมประเทศตรงนู้นก็ไม่รู้นะ เราก็รถจอดไว้ใกล้ซะด้วยครับท่านผู้ชม เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเทตรงไหนนะ มาเกือบไม่ทันนะ จะไม่ทันเอาอยู่แล้วแหละ โอ้ดำเลยครับ เฮ้ยไม่ค่อยชัดเลย อ๋อเทราดครับเทราดก่อน ระดับนะครับไล่น่าจะไล่หาระดับหรือเปล่านะ อันนี้ครับ 3M Turbo แล้วกันนี่ กระบะไม่มีติดดินนะครับ ไปแล้ว ครับคันนี้เครื่องของ K228 นะครับผม นี่เหมือนจะตักลูกรังมาลาดหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ลูกรังครับ เอ๊ะทำไมกล้องไม่ชัดนะ แล้วเขามีตักสองตัวหรือเปล่านะแมคโคร ไม่แน่ใจ มาดูพี่หลงนะ เดินเหนื่อยแล้ววันนี้ ไม่ได้เหนื่อยอะไรน่าจะเหนื่อยกับทางเดินนี่แหละผมดูแล้ว ทำไมเขาไม่คุยกันว่าให้มาเทตรงไหนก่อน <laughs> ช่างโยนะ แห้งเดียวเลยยับ <laughs> พอได้พูดคุยกันครับผม สนุกสนุกนะ แต่อย่าให้พังนะถ้าพังน่าจะโดนด่านะ มาดูพี่หลงนะครับพี่หลง 6D16 นะตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่โอ้ย 6M60 ครับผม รถมันหลายรุ่นหลายยี่ห้อจัดครับจำไม่ค่อยถูก โอ้ เหนื่อยจัดเลยครับวันนี้ เฮ้ยครับมันดะลั่นอะไรไม่รู้นะอิดแอดอิดแอดนะ พี่หลงพี่หลงแรงอยู่แล้วนะ สบายสบายแล้วครับคันนี้ เอาละใครจะมาครับตอนนี้ ใครจะมาอีก มีคันไหนจะมาอีกไหม พบกันยาวๆเลยครับที่จากทรัพย์ศุภชัยนะ โอ้โหเด้งเด้งเด้งครับผม มาแล้วครับ ไอ้หลงตัวแรงครับอันนี้ ไปที่ไหนแรงที่นั่นครับ คันนี้นะ เหยียบเอาควันท่วมมาเลยลูกพี่ ไปไหนไปไหน เหยียบเหยียบเหยียบ เอาลูกลางมานะไม่รู้ไปตรงไหน ดูตัวแรงครับ โอ้โหขึ้นไปนู่นเลย สั่งเหยียบแล้วครับสั่งเหยียบ เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบหน่อย เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย ควันดำๆหน่อยควันดำๆอ่ะ ควันดำๆหน่อยควันดำๆ ควันดำๆหน่อย สั่งแล้วครับสั่งแล้วนะ ขอควันดำๆหน่อยครับ นี่ตามมาด้วยเจ้า 3M 3M นี่ครับ ตามมาด้วยครับเจ้า 3M เสียเพชรนะ ไปทางในครับ ไปทางใน ไปนำแน่ ไปนำแน่